มันก็เป็นดาวแล้วนี่
สบายดีจ้าปะลุงบ่
นี่เห็ดไห้บ่มัก
มันจะออก
สู้ๆทุกคนเด้อจ้า
มันจะออกเจียวแล้ว
โอ้ หลังจาก
ต่อกันเลย
ถาพ่อหน้าไปซื้อน้ำมันมาก็ได้แล้ว โอ้
ไฟแห้งคนเนาะ
ไฟแห้งโพด
พี่น้องเอ้ย มันยุมันหย่ำเลยเด้อพี่น้องมันเจ็บเลย
ไข่คนละหน่วย วันนี้อีแม่แล้วก็สีทำการผัดกะเพรา
หมูต่อเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ต้มบอนให้หมูอันนี้ก็ผัดกะเพราหมูเด้อพี่น้องเด้อ
ผัดกะเพราหมู อืม
อุ้ยตายไปเลย
พอดีเหรอลงไปนั่น แม่
อืม
อีแม่สิถืออยู่บ่นะ
ยัง
หมายถึงอีแม่สิถือตัวหมูอยู่บ่
หอมเลย
เอาจานลูกมาเฮ้ย
ฮะ
จานของลูกมา
ตัวน้อยๆนี่
อืม
เห็ดอย่างไวเลยพี่น้องเด้อ
ไฟแห้ง
ผัดกะเพราหมูสับ
อู้
เรียบร้อยของน้องลุงพี่น้องเอ้ย
ต่อไปของอีแม่กับของพ่อหน้า
หมักเพชรเด้อเฮ้ยหมักนี่ได้ใส่แล้วนี่
ลืม
ใส่เลย
<laughs> ลืมใส่ของนางลุง เอาใส่ของแม่ไปเลย
อืม
แม่ก็พัดหมูก่อนแม่ก็ลืมเอาอันมะเขือใส่เอาสร้างนะจะเป็นหยังดอก
เออแม่ ลืมกระเทียมใส่บ่แม่นหมักเพชร
ธรรมดาเขาเจียวน้ำมันกับกระเพชรกระเทียมใส่ก่อน
เออข่อยลืมกันยังบอกอยู่ได้ว่าลืม
อืม
ข้าวปะนั่นบ่เห็น
อืม
อืมฟ้าวได้ฟ้าวแห้งได้พ่อนะ
อืม
คันบ่ฟ้าวนี่ไหม้ได้เลยเด้ ใส่แบบฟ้าวแห้ง อืม
หอมแล้ว
น่าจะรสชาติออกมาแซ่บอยู่
เตากับเปื้อนๆในเด้อต้มบอน
อืม เจ้านี้น้องลุงกินข้าวผัดกับผัด กะเพราปนกันแซ่บต้นเบิดจานเลยแหม
เก่งไร
เก็บบ่เฮ้ยแล้วล่ะบ่
ปกติเขากินยังบ่เคยเบิดจานเลย
จ้าจ้าจ้าเก็บเลยโอ้ยขอบคุณผัวเด้อขอบคุณผัว
จานได้ใช่ไหม อาจารย์อีพ่อก็อีแม่บอก
เอาไว้พัดให้น้องลุงเอิญ จานก็อยู่ที่หันมา
เร่งด่วน
เออราดข้าว
อันนั้นของพ่อหน้าบ่ของอีแม่
อ้าวจุๆไปเลย
ของพ่อหน้าหลายๆเลยเข่าแล้วหลาย
เหียน้ำ เอาโอเค
เอาละ
มาทุกคนมานี่
สบายดีพี่น้อง
จ้า
ฝีมือตะอนผัดกะเพราเด้อพี่น้องเด้อ
บูมีพริกน้ำปลาเด้อทุกคนเด้อ
เออ อย่ามา
ยังบ่มีพริกหนุ่ม
ผัดกะเพรานี่ปกติมันต้องมีอัน พริกน้ำปลานะลูก มื้อนี้เป็นคนไทยมื้อนี้
อืม
อาหารแบบอันนี้จานเร่งด่วน แป๊บเดียวเห็ดผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา กินกับข้าวผัดแซ่บเลยแม่
แซ่บบ่ อืม
ข้าวเจ้ามีหมากฮีนเลย กระป๋องเด้อ หมากฮีน
ข้าวก็เต็มติ๊บอยู่ บ่ต้องมาเด้อ
อืม
บ่ได้กินเลยข้าวเหนียวมื้อนี้ พากินข้าวเจ้า ตอนเที่ยงก็กินเพอ
อืม
แซ่บบ่
อืม
ไข่ซุปของเพิ่นเด้อนี่ ตัวป่วนเฮาบ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในเถามอนพุ
กินฮอดบ่วันนี้
มีหยังบ่ กินให้เบิดเด้อของไผของเราเด้อ
เบิดบ่ลงลูก
เบิด
น้องลุงแซ่บ
ของแซ่บเฮากินเบิด
พันหมักได้แม่สิซื้อหมูบดมาไว้ในตู้ดูดู มาเด้อทุกคนกินข้าวแลง สามพ่อแม่ลูก กินข้าวรอบดึก แป๊บเดียวเด้
อืม
เวลา แจ้งก็ไวไวเป็นหยังบ่คือแจ้งไวถ้าบ่ได้นี่บ่ นอนกับพันอิ่มซ้ำแจ้งเลย
ปกติอีแม่นอน เนี่ย มา มันหักกะแจ้ง
นอนไวบ่กินแล้วนอนเลย
ไม่เขาบ่นอนจึงบ่จากเบิ่งหนังเบิ่งหยัง
นอน เปิดนอนกับบ่ายโมงเหรอแต่ละเทื่อ ลองแบบว่านะห้ามตัวเองนะ แบบว่ากลางคืนมาแล้วนอนเลย ซ้ำนี่แหละปิดประตูปิดไฟนอนเลย
อืม
แบบนั้นในบ้านนอก
อีแม่เราพาอยากเบิ่งหนังแล้วเด้
น้ามันหักนอนบ่หลับ
นอนอยากนอนเลยนอน
คนเคยนอนดึก นั่งเย็นเบียร์มันแห้งเต็ก แจ้งก็เฮ็ดได้ เงินเพิ่นสิแตก
คนบ้านนอกไม่ใช่แบบนั้นนะ ตอนเขาไปเรียกอยู่
เขานอนบ่แล้วซ้ำนี่ แถวบ้านนอก
เขาตื่นแต่เช้าเหรอ
เออ4 โมงนี่ไปแล้วไปไห้ไปสวนบ่ละ
อืม สารคามเขาไปเคยไปอยู่ บ่ได้มีได้แบบมาห้าง กินดื่ม กลับมาจังหน่อย บ้าน8 โมงเขาแบบปิดไฟเบิดแล้ว เออบ้านเป็นแบบนี้ บ้านทางนี้คึกคืน
เมืองกรุงเทพแห่งเต็กกว่าเฮ้ย
อืม
ใส่
โอ้โหกลางเว้นกลางคืน จักไผไปไส นั่นรุนแรง อิ่ม
อืม
ได้จัง เทใส่ถังไว้ อื่นก็บ่ตก
ตักน้ำมันเด้อเฮ้ยเด้อ
ฮะ
ตักน้ำมากิน
อันไหนก็ อยากบ่
อืม
อ้าวเบิดบ่นางลุง
อืม
เนี่ยบ่มืด
เฮ้ยเอาบ่เฮ้ย
พอ
อ้วนนะ
พอ
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
อิ่มเลย
อืม จานบางใหญ่เนาะ
เฮ้ย เอา อ้วนกระยามันเนาะเฮ้ยเนาะ
อืมเนาะ
<laughs> กิน ไปหาซื้อสุดอ้วนๆมาใส่ก่อน เธอหมดสูงขับหรอไม่ไหว ต้องหาสุดกระโปรงเดี๋ยวนี้ใส่แล้ว
บ่ได้คือคนท้องเลย
มันหัดพุงเลย ไม่อ้วนนะลูก อนาคตแม่กับแม่เฒ่าจีนนะเด้
แล้วเก่าเราบ่อ้วนบ่
อืม เขาก็ทำข่อยนะ
แล้วอ้วนไปอ้วนไปเนาะ
อืม พอแล้วคำหนึ่ง มันเทลงหม้อหมูฉันแล้ว เป็นอะไร อิ่มกัน
เอ้ยก็ลาพี่ลาน้องเลยเฮ้ย
เทลงหม้อหมูลูก เอ้า
ต้นจะกินพี่เนาะ
บวยพี่น้องพากันอิ่มเบิดจาน
อืมของหมอ
ลาไปเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้า
สักเจ้าหนึ่ง หมอหนึ่ง หนูก็น่า